โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงตำราจีน ตามปีนักกษัตริย์ ประจำเดือน 7 จีน ปีมะเส็ง ทำนายตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2568 คนเกิดปีเถาะ เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดปีเถาะเดือนนี้ ได้รับพลังมงคลเกื้อหนุนจากดาวมงคล โคจรมาฉายส่องอีกครั้ง พลังมงคลจึงมีอิทธิพล ช่วยเสริมให้การงานมีความก้าวหน้า ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ทั้งจะได้พบลู่ทาง หรือโอกาสใหม่ๆในด้านการทำมาหากิน ดังนั้น คุณจึงควรขยัน ตั้งใจเดินหน้า ไขว่คว้าโอกาส อย่าให้เรื่องดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้ผ่านไป โดยไม่ทำอะไรให้งอกเงยเป็นชิ้นเป็นอัน การเงินเดือนนี้จะค่อนข้างดี กระแสเงินสดรับจะไหลเข้าจากหลายทาง ทั้งคุณยังสามารถเก็บเกี่ยวดอกผลจากสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบัน รวมถึงสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้า เพียงแต่หากจะเสี่ยงโชค หรือลงทุนทางลาภลอย ควรระวัง อย่าโลภมาก ได้แล้วต้องรู้จักหยุด ซึ่งหากคุณมีการวางแผนทางการเงินไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ถึงแม้หน้ามืด มือหนัก ก็ย่อมสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ส่วนการลงทุนทางการค้าเรื่องต่างๆในระยะนี้ยังต้องมีแผน 2 แผน 3 ด้านการงานการค้าระยะนี้ เนื่องจากจะพบผู้ช่วยเหลือ จึงเป็นโอกาสดีของการสร้างผลงาน ทำยอดขาย ขยายรายได้ คุณจึงควรเพิ่มความขยัน หมั่นเพิ่มพูนทักษะเพื่อเก็บเงินเก็บทอง ด้านครอบครัวสงบสุขราบรื่น แต่ด้านความรักจะเป็นช่วงต่างคนต่างมีกิจธุระจำเป็นต้องสะสาง ทำให้ไม่มีเวลาต่อกัน ฉะนั้นคุณควรแบ่งเวลาไปชิดใกล้ เพื่อเติมความหวานกระชับสัมพันธ์อย่าให้ขาด หลีกเลี่ยงการฟังคำติฉินนินทา ที่ไม่ก่อสาระประโยชน์ใดในชีวิตคู่ แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยลงตัว ด้านสุขภาพแข็งแรงไม่มีเรื่องร้ายมารบกวนใจ ส่วนดวงญาติมิตรช่วงนี้ดี คุณจะได้รับคำแนะนำในการปรับปรุงการทำงาน และขยายกิจการ ถือเป็นโอกาสดีที่ช่วยเสริมความก้าวหน้า ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 10 วันที่ 14 วันที่ 18 วันที่ 22 วันที่ 26 และวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 9 และวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 8 และวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 5 วันที่ 15 วันที่ 17 วันที่ 27 และวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดปีมะโรง ดวงชะตาของคุณเดือนนี้ได้รับพลังมงคลจากกลุ่มดาวมงคลที่โคจรเข้ามาแผ่อิทธิพลช่วยเหลือจึงช่วยสลายพลังเคราะห์ภัยและความมืดมนให้จางหายไป ด้านการงานหรือธุรกิจการค้าพบวิถีความก้าวหน้ารุ่งเรืองมาเยือนอีกครั้งฉะนั้นคุณควรจะขยันตั้งใจขนขวายต่องานที่รับผิดชอบทำงานภายใต้เวลาราบรื่นเพื่อให้มีผลงานมากที่สุดและทำยอดขายได้สูงสุด สิ่งที่คุณควรทำในโอกาสนี้คือเดินหน้าไขว่คว้าโอกาสดีที่เข้ามาในช่วงนี้ตั้งต้นขยันทำงานสร้างผลงานทำยอดขายรอบใหม่ โชคลาภการเงินเดือนนี้ฟ้าเปิดทางเป็นใจ รายรับจะไหลมาจากหลายทางตามสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ คุณควรจัดสรรแบ่งส่วนสำหรับการเก็บออมทองหรือการลงทุนต่อยอดในอนาคต ภายในครอบครัวสงบสุขสมาชิกในบ้านจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ด้านความรักถือเป็นเวลาน้ำผึ้งหวานคนรักยังตามใจชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้และถือเป็นเวลาดีของบางคู่ที่จะใช้เวลานี้นั่งพูดคุยเคลียร์ปัญหาคาใจระหว่างกัน ด้านสุขภาพระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอจะเป็นเหตุให้ล้มเจ็บไม่สบายทั้งต้องระวังโรคหัวใจโรคกระเพาะโรคลำไส้อักเสบจะถามหา ส่วนดวงญาติมิตรการร่วมงานและการลงทุนในด้านต่างๆเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 วันที่ 27 และวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 8 และวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 9 และวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 12 วันที่ 14 วันที่ 24 และวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดปีมะเส็ง ถนนชีวิตของคุณเข้าเดือนนี้ แม้จะมีทิศทางที่ดีขึ้น แต่ควันหลงของปัญหาก็ยังมิได้ถูกแก้ไขให้หมดไปเสียทีเดียว คุณจึงควรรีบใช้โอกาสนี้ทำบุญสร้างกุศล เพื่อเสริมบารมีและดวงชะตาของตนเอง โอกาสนี้ สิ่งที่คุณควรทำคือการรีบลงมือผ่าตัดปัญหา อย่าให้เหลือรากกลับงอกขึ้นมาใหม่ และสำหรับคนที่ทำงานประจำ ช่วงนี้งานของตัวเอง อย่าวานให้คนอื่นช่วยทำ เดี๋ยวผู้ใหญ่มารู้เข้า คุณอาจถูกปรับหรือทำโทษ ถึงขั้นตกงาน ดวงการงานการค้าของคุณระยะนี้ พบผู้อุปถัมภ์ ฉะนั้นจึงถือเป็นโอกาสดีในการช่วงชิงจังหวะนี้ เร่งผลักดันโครงการเพื่อเพิ่มผลงาน สร้างยอดขาย ขยายฐานการผลิตและฐานลูกค้า เพราะการดำเนินงานต่างๆ ช่วงนี้จะไหลลื่น ทั้งผู้ใหญ่ช่วยส่งเสริม และลูกน้องก็สนับสนุน สามารถรวมพลังไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้มีผลงานรวมเพิ่มขึ้น ยอดขายรายรับก็สูงขึ้นตาม การเงินเดือนนี้ปานกลาง เงินสดรับประจำจากเงินเดือน หรือสินค้าขายและบริการ มีไหลเข้าปกติ แต่เงินจากการพนันเสี่ยงโชค พอมีให้ลุ้น ได้เงินตุงกระเป๋า แต่คุณควรมีขอบเขตจำกัดในการเล่น ภายในครอบครัวราบรื่นมีความสุข ดวงความรักหวานชื่นสมหวัง คนที่ยังโสด เดินมาถึงด่านที่ต้องตัดสินใจ ถ้าใจสรุปว่าใช่ ต้องรีบเดินหน้า หากปล่อยไว้นาน มือดีจะคว้าเอาไปครองเสียก่อน สำหรับบางคนที่มีคู่แล้ว อาจมีการตกลงปลงใจ ลั่นระฆังวิวากันในช่วงนี้ ด้านสุขภาพร่างกาย แม้จะแข็งแรง แต่ควรระวังภัยบาดเจ็บจากของมีคม ฉะนั้น อย่าทำอะไรรีบร้อน จนมองข้ามความปลอดภัย สำหรับญาติมิตร ช่วงนี้มีเกณฑ์ร่วมเดินทางทัศนาจร ไม่ว่าท่องเที่ยวหรืองานบุญ ก็ล้วนสบายใจหายห่วง ด้านการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุน จังหวะนี้ควรเว้นช่วง ร้องเพลงรอไปก่อน ต่อไปมาดูวันดีวันร้าย ของคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 8 วันที่ 12 วันที่ 16 วันที่ 20 วันที่ 24 และวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 7 วันที่ 9 และวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568